อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1885 ประโยคนั่น กระทิงสวรรค์พุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์อย่างบ้าคลั่ง ขอบเมคามีระดับบ่มเพาะสูงมากจากเกราะวิญญาณ แต่หลังจากกระทิงสวรรค์พุ่งเข้าใส่ดวงอาทิตย์ ระดับบ่มเพาะของเขาลดลงอย่างรวดเร็ว มันตกลงมาจากขั้นวิบากดับศูนย์ระดับปลายสู่ระดับกลาง เขาใช้วิชาออกไปโดยสลักเกราะวิญญาณเพื่อทำลายวิชาแยกราตรี เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตา กระทิงสวรรค์ปะทะเข้ากับดวงอาทิตย์และเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องอย่างรวดเร็ว หวังหลินกระอักโลหิตเมื่อแยกราตรีพังทลายเขาจึงกระเด็นกลับมาหลายพันฟุต ส่วนขอบเมคานั้นดูเหมือนบ่มเพาะมาหลายพันปี และล่าถอยพร้อมกับโลหิตไหลจากมุมปากเท่านั้น ทว่าหวังหลินจะปล่อยเขาไปได้อย่างไร หวังหลินไม่สนอาการบาดเจ็บของตัวเองและพุ่งเข้าหาขอบเมคา เขาจะใช้โอกาสที่เกราะวิญญาณของอีกฝ่ายหายไปเพื่อสังหารขอบเมคา ถังเจียขบคิดเงียบๆและไม่โจมตีอีก นางช่วยแทนน้องสาวเท่านั้น ตอนนี้นางมองหวังหลินด้วยท่าทีซับซ้อนอธิบายไม่ถูก จากนั้นจึงหายวับออกไปไกล หวังหลินพุ่งเข้าประชิดขอบเมคาด้วยจิตสังหารเต็มเปี่ยม เขายกแขนขวาขึ้นมาชกใส่ขอบเมคาด้วยพลังบัญชาโบราณ ทำให้ขอบเมคากระเด็นกลับไปและกระอักโลหิต หวังหลินร่างสั่นเทาไปเช่นกัน แต่กัดฟันแน่นและพุ่งทะยานอีกครั้ง ทั้งสองโจมตีหลายครั้งขอบเมคาเกิดแววตาหวาดกลัวขึ้นมา เขาเคยเจอคนบ้ามาก่อน แต่ไม่เคยเจอคนบ้าแบบหวังหลินที่ทำทุกอย่างเพื่อสังหารอีกฝ่ายโดยไม่สนใจตัวเอง ขณะที่หวังหลินและขอบเมคากำลังต่อสู้กัน ห่างออกไปอีกหลายพันฟุตมีมือยักษ์สีดำข้างหนึ่งปรากฏขึ้นและยื่นเข้ามาหาที่นี่ หวังหลินมีท่าทีเปลี่ยนและล้มเลิกการสังหารขอบเมคา ใต้ฝ่าเท้าเกิดระลอกคลื่นเสียงดังกึกก้องและผสานเข้ากับโลกจนหายตัวไป ฝ่ามือยักษ์สีดำเข้ามาใกล้และดึงขอบเมคากลับเข้าสู่สำนักกุ้ยยี่ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่นานนักพื้นที่ระยะพันลี้ทั่วบริเวณเกิดเสียงดังสนั่น ฝุ่นผงปกคลุมจำนวนมาก เหลือทิ้งไว้แต่เพียงเศษก้อนหินสีดำมีควันลอยอย่างต่อเนื่อง ห่างออกไประยะทาง2 เดือนเหนือภูเขาแห่งหนึ่งมีระลอกคลื่นส่งเสียงดังกึกก้อง หวังหลินก้าวออกมาด้วยใบหน้าซีดเผือด เขายืนขบคิดอยู่ตรงนั้นอยู่สักพัก ชั่วขณะต่อมาจึงหันไปรอบๆท่าทีดูมืดมัว แคว้นกระทิงสวรรค์ถึงเวลาต้องไปแล้วหวังหลินถอนหายใจมองลงไปและตกตะลึง เขาคุ้นเคยกับที่นี่เหมือนเคยมาครั้งก่อน ที่นี่คือตำแหน่งที่ตั้งของสำนักเจ็ดเต๋า หวังหลินเดินทางมาโดยไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้กำหนดสถานที่ แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมาที่นี่ พอมองสายหมอกสีดำรอบๆภูเขาด้านล่าง หวังหลินจึงถอนหายใจพุ่งทะลุเข้าไปในสายหมอกและตรงเช้าหาสำนักเจ็ดเต๋า ไม่นานนักหวังหลินจึงเห็นตำหนักส่วนหนึ่งที่เปล่งกลิ่นอายทรุดโทรมในภูเขา หวังหลินร่อนลงใจกลางลานกว้างด้านนอกห้องโถงหลัก หินส่วนใหญ่ที่นี่ได้รับความเสียหายและเต็มไปด้วยใบหญ้า เขานั่งลงมองสำนักเจ็ดเต๋าความรู้สึกมืดมนในใจค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น อีกความรู้สึกหนึ่งที่นี่คือบ้านเขา หวังหลินหลับตาและนั่งฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ เขาเก็บเกราะวิญญาณไปนานแล้ว เนื่องด้วยสภาวะอ่อนแอตอนนี้จึงปลดปล่อยหุ่นเชิดเย่ซื่อออกมาคุ้มกัน เวลา3 วันผ่านไปในพริบตาหวังหลินลืมตาขึ้นมามองสำนักเจ็ดเต๋า ครั้งแรกที่เขามาเพียงแค่กวาดตามองเท่านั้น นี่เป็นครั้งที่สองและเขาเกิดความรู้สึกซับซ้อนเรื่องการออกไปจากแคว้นกระทิงสวรรค์ หวังหลินจึงได้เดินเข้าไปในสำนักเจ็ดเต๋า เขาเดินผ่าสิ่งก่อสร้างทุกแห่งและทุกที่ที่เคยมีศิษย์ในสำนักอาศัยอยู่ ท้ายที่สุดเขาก็ได้เดินเข้าไปในโถงหลักของสำนักเจ็ดเต๋า ตรงนั้นมีบัลลังก์ขนาดยักษ์ตั้งอยู่เห็นได้ชัดว่าเป็นของราชันเทพสีรุ้ง พอมองห้องโถงอันเงียบสงัดโต๊ะและเก้าอี้ที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงมันจึงให้ความรู้สึกกำลังบุบสลาย หวังหลินยืนจ้องมองอยู่นาน เขาหลับตาคล้ายกับสัมผัสตัวตนของโลกถ้ำทันใดนั้นเกิดความรู้สึกคิดถึงบ้านขึ้นมา เขาคิดถึงโลกถ้ำคิดถึงทุกคนที่นั่น ราวกับสามารถมองเข้าไปในโลกถ้ำได้ มองเห็นสตรีงดงามเรือนผมยาวกำลังยืนอยู่บนหน้าผา มองมาที่ท้องฟ้าสีดำราวกับมองดวงตาหนึ่งคู่ตรงนั้น ผ่านไปสักพักหวังหลินจึงลืมตาและก้าวเดินออกไปจากอาราม เขายืนอยู่ในสำนักเจ็ดเต๋าคนเดียว ท่าทีของหวังหลินค่อยๆหมองหม่น เขายังต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้าย ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแคว้นกระทิงสวรรค์ช่วง3 เดือนนี้ การเปลี่ยนแปลงนั้นอาจส่งผลให้เปลี่ยนของรางวัลของข้าหรือบังคับให้ข้าหนีไป แต่พวกเขาก็ให้ข้าหนีมาได้ ส่วนสำนักมหาวิญญาณหวังหลินดวงตาส่องสว่างคล้ายกับจะเข้าใจได้ แล้วแต่ไม่ชัดเจนเขายกแขนขวาขึ้นมาเปิดฝ่ามือ เจ้าคนตัวเล็กขนาด3 นิ้วปรากฏขึ้นมา จากนั้นมันก็คุกเข่าลงและคำนับหวังหลิน3 ครั้ง หวังหลินจิตใจสั่นเทาและปิดฝ่ามือ การทำนายของเขาพร่ามัวและไม่อาจมองเห็นสิ่งใดได้ แต่มีประโยคหนึ่งผุดขึ้นมาในใจ เรื่องของรางวัลมันมีเหตุผลในตัวเอง ข้าจะไม่เปลี่ยนแปลง หากหวังหลินไม่รีบตกลงนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าข้าได้ออกไปแล้ว ประโยคนี้มาจากเส้นผมของบรรพชนกระทิงสวรรค์ที่ได้ทิ้งไว้ให้กับเจ้าสำนักกุ้ยยี่ หวังหลินคิดประโยคนี้อย่างละเอียด วิชาเต๋าเนตรวิญญาณเกิดความพร่ามัวและมีแค่ประโยคนี้ขึ้นมาเท่านั้น ต้องมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน หวังหลินพึมพำอยู่หลายครั้ง ร่างกายพลันสั่นเทารุนแรงทันทีเขามองขึ้นไปและดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้า เรื่องของรางวัลมันมีเหตุผลในตัวเอง ข้าจะไม่เปลี่ยนแปลง หากหวังหลินไม่รีบตกลงนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าข้าได้ออกไปแล้ว คำสุดท้ายของแต่วรรคคือมีเปลี่ยนแปลงรีบไป มีการเปลี่ยนแปลงรีบจากไปหวังหลินสูดหายใจลึกประโยคคือการแจ้งเตือนอย่างลับๆ ไม่สำคัญว่ามันอธิบายได้อย่างไรแต่นี่คือวิธีที่บรรพชนกระทิงสวรรค์ได้บอกให้หวังหลินหนีไป แม้แต่บรรพชนกระทิงเขียวยังต้องบอกเป็นในเขากังวลว่าข้าจะไม่เข้าใจจึงร่วมมือกับเจ้าสำนักกุ้ยยี่เพื่อให้ข้าได้รางวัลที่ไม่ยุติธรรมจนบังคับข้าออกมาจากแคว้นกระทิงสวรรค์ เมื่อข้าจากมานั่นหมายความว่าข้าไม่สามารถพักอยู่ในแคว้นกระทิงสวรรค์ได้และจะต้องจากไปให้เร็วที่สุด หวังหลินขบคิดเงียบๆเขารู้สึกว่ามีความลับยิ่งใหญ่กำลังปกคลุมแคว้นกระทิงสวรรค์ และนี่คือเหตุผลที่มีการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน ขณะเดียวกันหวังหลินก็คาดการณ์ว่าความลึกลับนี้เหมือนจะโยงใยกับแคว้นมันเขียว เขาสงสัยมาตลอดเวลาทั้งสองแคว้นทำสงครามกันด้วยเหตุผลอะไร หวังหลินคิดไปหลายอย่างแต่ก็เป็นแค่การคาดเดา หลังจากนั้นหวังหลินจึงมองออกไปไกลและเผยสายตามุ่งมั่น ช่างมันเถอะในเมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้วจะคิดไปก็ไร้ประโยชน์ถึงเวลาต้องออกไปจากแคว้นกระทิงสวรรค์ อย่างไรก็ตามข้ากลัวว่าการออกไปจะไม่ใช่เรื่องง่าย ดูเหมือนจะมีอุปสรรคอยู่ หากข้าเดาถูกส่วนใหญ่มาจากแคว้นมันเขียวหวังหลินพึมพำกับตัวเอง เขากำลังจะจากไปแต่ทันใดนั้นสีหน้าเปลี่ยนไปและมองไปยังภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำพริบตาเดียวหวังหลินหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากหวังหลินหายตัวไปหมอกเกิดการปั่นป่วนและมีร่างหนึ่งทะยานเข้ามาจากด้านนอก ร่างนี้ระมัดระวังมากและมองไปรอบๆเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีใครตามเขามาจึงรู้สึกโล่งอกเขาร่อนลงใจกลางสำนักเจ็ดเต๋า บัดซบข้าเจอปัญหาระหว่างทางและมาถึงช้าไปหลายวันหวังว่าไม่ได้ล่าช้าเกินไปตามที่บรรพชนบอกเอาไว้ ร่างนั้นมองไปรอบๆอย่างเคร่งเครียดจากนั้นเขาก็พบมุมหนึ่งและกำลังจะนั่งลง อย่างไรก็ตามจังหวะเดียวกันมีเสียงหนึ่งดังลอดออกมา ตู้ฉิงเขาคือตู้ฉิงหลังจากได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกจึงทะยานขึ้นสู่อากาศด้วยความตื่นตระหนก แต่ไม่นานความตระหนกนั้นเปลี่ยนเป็นความสุขสหายเซียนหวังหลินเขาได้ยินเสียงหวังหลิน หวังหลินขมวดคิ้วและปรากฏตัวเขามองไปที่ตู้ฉิงที่ไม่ได้เจอมาแล้วสักพักและจึงเอ่ยขึ้นถามใครบอกให้เจ้ามาที่นี่ผู้อาวุโสหวังเป็นบรรพชนกระทิงเขียวของสำนักมหาวิญญาณได้พบข้าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเขาบอกให้ข้ามาส่งบางอย่างให้ท่านตั้งแต่3 วันที่แล้ว ตู้ฉิงรีบมาถึงเบื้องหน้าหวังหลินและยื่นมือออกไปก้อนหินสีดำก้อนหนึ่งปรากฏขึ้นในมือ ก้อนหินนี้ดูธรรมดามากตู้ฉิงใช้เวลาตลอดทางเพื่อนค้นหาเบาะแสจากมันแต่ก็ไม่พบอะไร แต่เขาจำได้ว่าบรรพชนกระทิงเขียวมีท่าทีเคร่งเครียดแค่ไหนจนเขารู้สึกว่ามันคือสมบัติแน่นอน หวังหลินดวงตาส่องสว่างพลางนำหินสีดำมาดูรูม่านตาหรี่เล็กลงเขาสัมผัสกลิ่นอายวิชาเต๋าเนตรวิญญาณจากมันได้ ตอนที่ 1886 รางวัลชดเชย หวังหลินถือก้อนหินสีดำขึ้นมานี่ไม่ใช่หินมิติเขามองตู้ฉิงและคำนับฝ่ามือขอบคุณมากน้องตู้ ตู้ฉิงรีบส่ายศีรษะเขากระพริบตาและถามเบาๆอะไรอยู่ข้างในกัน หวังหลินยิ้มบางๆและส่ายศีรษะโดยไม่ได้ตอบกลับไปเขามองไปยังท้องฟ้าและเอ่ยขึ้นข้าจะไม่พูดอะไรมากนักน้องตู้หากมีโอกาสขอให้เราได้เจอกันอีกครั้งลาก่อนหวังหลินถอนหายใจและหายวับเข้าไปในท้องฟ้า ตู้ฉิงมองร่างหวังหลินที่กำลังจากไปเขาลอบถอนหายใจและส่ายศีรษะ จากนั้นเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงมุ่งหน้ากลับไปยังสำนักมหาวิญญาณเพื่อบอกบรรพชนกระทิงเขียวว่าทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังหลินผสานเข้ากับโลกและออกไปจากสำนักเจ็ดเต๋าเขาปรากฏตัวในทะเลทรายแห่งหนึ่งซึ่งไม่ได้เจอได้ทั่วไปในแคว้นกระทิงสวรรค์ ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนสายลมที่พัดผ่านทะเลทรายช่างเยือกเย็นเสียดกระดูกและอาจทำให้คนธรรมดาแข็งค้าง เหล่าเซียนสามารถต้านทานได้แต่สำหรับเซียนขั้นที่3แบบหวังหลินมันเหมือนกับลมเบาๆหวังหลินยังถือก้อนหินสีดำในมือเขาก้มหน้ามองก้อนหินไม่รู้ว่าควรจะเปิดมันออกมาดีหรือไม่ แม้จะไม่รู้ว่ามันมีอะไรข้างใน แต่กลิ่นอายของวิชาเต๋าเนตรวิญญาณได้บอกวิธีการเปิดแก่หวังหลินอย่างลับๆครู่ต่อมาหวังหลินจึงเผยแววตาตัดสินใจ เขาแบมือพลันปรากฏคนตัวเล็กขนาด3 นิ้วขึ้นข้างๆก้อนหินพริบตาเดียวมันก็เข้าไปในหินเสียงแตกร้าวดังขึ้นมากลางค่ำคืนในทะเลทรายหลังจากคนตัวเล็กเข้าไปบนก้อนหินจึงเผยรอยแตกภายในเวลาไม่ถึง3 ลมหายใจมันจึงแตกละเอียดอย่างสิ้นเชิง ก้อนแสงทั้ง4ก้อนพลันลอยออกมา หลังจากเห็นก้อนแสงทั้ง4จิตใจหวังหลินสั่นเทาและตกตะลึง ก้อนแสงก้อนแรกมีมนุษย์ดินขนาดเท่ากำปั้นมันนั่งลงไม่มีใบหน้า แต่ร่างกายสับเปลี่ยนระหว่างชุดเกราะและรูปร่างมนุษย์ กลิ่นอายธาตุดินพวยพุ่งออกมาจากมันดูคล้ายกับผสานเข้ากับทรายที่นี่จนทำให้ผืนทรายเคลื่อนไหวรุนแรง หวังหลินไม่รู้เรื่องชุดเกราะจากสำนักกุ้ยยี่มากนักแต่เขาเคยเห็นมาบ้างในโลกถ้ำและมีคนของสำนักกุ้ยยี่ได้มอบให้แก่ผู้ส่งสาร ทว่าชุดเกราะพวกนั้น ไม่สามารถเปรียบเทียบในแง่รูปลักษณ์หรือกลิ่นอายกับเกราะมนุษย์ข้างในก้อนแสงนี้ได้ แม้หวังหลินจะไม่ได้รู้อะไรมากนักแต่ก็พอบอกได้ว่าพวกมันไม่ได้มีระดับเดียวกันเกราะรูปร่างมนุษย์นี้แม้แต่ในสำนักกุ้ยยี่ก็ยังเป็นสิ่งหายาก หวังหลินไม่รู้ว่าบรรพชนกระทิงเขียวต้องแลกกับอะไรมาถึงสามารถเอามาให้หวังหลินได้ หวังหลินขบคิดเงียบๆภายในก้อนแสงที่สองเป็นใบเรือสีดำขนาดเล็กพูดให้ถูกคือมันเป็นใบเรือหน้าผี กลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมาทำให้ผู้คนต้องหลงทางอยู่ในความฝัน หวังหลินสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของใบเรือหน้าผีที่ถูกใช้เป็นค่ายกลป้องกันสำนักมหาวิญญาณหากหวังหลินเดาถูกเช่นนั้นนี่คือใบเรือหน้าผีระดับสูงที่เป็นส่วนหนึ่งในรางวัลสำหรับการสังหารหวังหลินพอมองใบเรือหน้าผีอันเล็กนี้แล้วหวังหลินรู้สึกอธิบายไม่ถูก ใบเรือหน้าผีป้องกันสำนักนั้นสำคัญยิ่งต่อสำนักมหาวิญญาณ แต่บรรพชนกระทิงเขียวกลับมอบให้เขาอย่างไม่คาดคิด หวังหลินได้แต่ขบคิดต่อไป ภายในแสงสีเขียวก้อนที่สามมีลูกปัดสีน้ำตาล ลูกปัดนี้มีขนาดเท่ากับลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า แม้แต่กลิ่นอายยังคล้ายคลึงกัน หลังจากมองดูแล้วหวังหลินเกิดภาพเลือนลางเหมือนกำลังมองดูลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าที่ผสานเข้ากับวิญญาณเขา นี่มันหวังหลินตกตะลึงไปชั่วขณะเขาค้นพบว่ามันเหมือนกับลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าแต่ไม่ใช่ทั้งหมด แม้จะคล้ายกันแต่ก็เหมือนการเทียบหิ่งห้อยกับดวงจันทร์ ฝั่งหนึ่งเป็นดวงอาทิตย์ส่วนอีกฝั่งเป็นได้แค่ดาวอับแสง หวังหลินสัมผัสกลิ่นอายกระทิงสวรรค์จากลูกปัดนี้ได้ แม้จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาก็พอจะเดาได้บ้างมันเกี่ยวข้องกับกระทิงสวรรค์อย่างล้ำลึก สิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกระทิงสวรรค์ล้วนเป็นสมบัติสำคัญต่อแคว้นกระทิงสวรรค์ มันคงไม่มอบให้ใครง่ายๆหรือคงไม่อนุญาตให้นำออกไปจากแคว้นกระทิงสวรรค์ ทว่าลูกปัดนี้ถูกส่งมาหาหวังหลินแม้จะมีน้ำหนักเบาแต่กลับส่งผลต่อจิตใจหวังหลินอย่างใหญ่หลวง ก้อนแสงที่นี่มีกระดองเต่าแตกหักที่เต็มไปด้วยลวดลายบางอย่างพอมองดูด้วยตาเปล่าจะพร่ามัว แต่เมื่อใช้สัมผัสวิญญาณมองดูหวังหลินจึงหันกลับไปที่สำนักมหาวิญญาณทันที ดูเหมือนเขาได้เห็นชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ในภูเขาฟ้าเขียวของสำนักมหาวิญญาณ ชายชราคนนั้นกำลังยิ้มมาให้เขายกแขนขวาขึ้นมาราวกับกำลังกล่าวลาหวังหลิน กระดองเต่านี้มีแผนที่ของทั้งแผ่นดินฝั่งตะวันออก มันไม่ได้มีรายละเอียดมากนักและยิ่งห่างไกลจากแคว้นกระทิงสวรรค์ก็ยิ่งจะพร่ามัว ส่วนใหญ่เป็นเค้าโครงหยาบๆและอธิบายง่ายๆ แต่แผนที่นี้สำคัญต่อหวังหลินที่สุดภายในกระดองเต่านอกจากแผนที่แล้วยังมีคำอธิบายลูกปัดกระทิงสวรรค์อย่างละเอียด จนหวังหลินเกิดความเข้าใจมหาศาล บรรพชนกระทิงเขียวทิ้งประโยคหนึ่งเอาไว้มันไม่ใช่ข้อความสัมผัสวิญญาณแต่ถูกสลักเอาไว้ในกระดองเต่าขอให้เดินทางปลอดภัยอีก300 ปีกลับมาเจอกันที่สำนักมหาวิญญาณ ไม่มีคำอธิบายและไม่ได้พูดถึง3เงื่อนไขจบเวรกรรมของหวังหลินกับแคว้นกระทิงสวรรค์ด้วยประโยคเดียว หวังหลินเผยท่าทีซับซ้อนผ่านไปสักพักจึงเก็บใบเรือหน้าผีและเกราะรูปร่างมนุษย์เอาไว้ เขาถือลูกปัดกระทิงสวรรค์และเก็บวิญญาณกระทิงสวรรค์ไว้ข้างใน ตอนนี้เขาสามารถพามันไปทุกที่ที่เขาต้องการได้แล้ว สุดท้ายหวังหลินจึงเก็บกระดองเต่าด้วยความระมัดระวังและมองไปทางสำนักมหาวิญญาณ เขาคำนับฝ่ามือและโค้งตัว ข้าจะกลับมาหวังหลินพึมพำก่อนจะหันตัวกลับทะยานเข้าสู่ท้องฟ้า เข้าหาชายแดนตามแผนที่เขากำลังจะไปสำนักตงหลิน สำนักตงหลินอยู่ทางทิศเหนือของแผ่นดินฝั่งตะวันออกซึ่งอยู่ในแคว้นมหาปราชญ์มันห่างจากแคว้นกระทิงสวรรค์ถึง5แคว้นซึ่งอยู่ไกลมากและการเดินทางยังต้องใช้เวลาหลายปี แม้จะมีวิชาบิดมิติแต่หวังหลินไม่สามารถใช้ได้ถี่ๆอาจทำให้เขาต้องใช้เวลา 1-2 ปีกว่าจะไปถึง การมุ่งหน้าสู่สำนักตงหลินยังต้องผ่านที่หนึ่งนั่นคือแคว้นมารเขียว หากเขาอ้อมไปคงเสียเวลามากกว่านี้ไม่ใช่เพียงแค่5แคว้นและอาจมีอันตรายอีกมาก หลังจากขบคิดเพียงชั่วขณะหวังหลินดวงตาส่องสว่างขึ้นมา เขาคาดเดาว่าการเปลี่ยนแปลงในสำนักมหาวิญญาณและสำนักกู้ยี่นั้นเกี่ยวข้องกับแคว้นมารเขียว เขาไม่รู้ว่าเขาเดาถูกหรือผิดแต่หากเดาถูกต้องคงอาจจะมีคนรอเขาอยู่ที่ชายแดนของแคว้นกระทิงสวรรค์ แม้การเข้าไปยังแคว้นมันเขียวจะดูอันตราย แต่ตอนนี้แทบจะว่างเปล่าบางทีสถานที่ที่อันตรายที่สุดอาจเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด นอกจากนี้คงมีน้อยคนมากที่จะคิดว่าหวังหลินกล้ามุ่งหน้าไปยังแคว้นกระทิงสวรรค์ตัวคนเดียว หลังจากตัดสินใจได้หวังหลินจึงเปลี่ยนทิศทางและใช้วิชาบิดมิติเข้าสู่ทะเลโอสถ เขาพุ่งทะยานไปด้วยความระมัดระวัง เมื่อถึงตอนที่ไม่สามารถใช้บิดมิติได้ เขาก็ไม่ได้เหาะเหินผ่านอากาศ ตอนนี้ทุกคนในแคว้นกระทิงสวรรค์เป็นศัตรูกับเขา ไม่ว่าจะเป็นเซียนจากแคว้นมันเขียวหรือแคว้นกระทิงสวรรค์ ตราบใดที่พวกนั้นจดจำเขาได้ก็จะเป็นการไล่สังหารแน่นอน เซียนทั่วไปในแคว้นกระทิงสวรรค์รู้แต่เพียงสารวิญญาณไม่ได้รู้รายละเอียด แต่หวังหลินไม่อยากสังหารเซียนจากแคว้นกระทิงสวรรค์ ดังนั้นแล้วเมื่อเขาไม่สามารถใช้บิดมิติได้ก็จะมุดดินเข้าไป พอเวลาผ่านไปสักพักก็จะพุ่งออกมาอีกครั้ง ทำให้การเดินทางของเขาค่อนข้างช้าลงไปมาก เมื่อหวังหลินเคลื่อนที่ผ่านทุ่งยอดนภาและใช้บิดมิติมาถึงทะเลโอสถ เวลาก็ผ่านไปหลายเดือนแล้ว พื้นที่แถบนี้ของแคว้นกระทิงสวรรค์เป็นฤดูหนาว หิมะกำลังตกลงมาจากท้องฟ้าและเกิดพายุหิมะกินระยะทางหลายหมื่นลี้ ยังต้องใช้เวลาครึ่งเดือนกว่าที่หวังหลินจะใช้บิดมิติได้อีกครั้ง เขาใช้เวลานี้ปิดด่านบ่มเพาะและฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ สองขาก้าวไปบนหิมะและเผชิญหน้ากับสายลมหนาว ห่างจากเขาไปไม่ไกลนักมีเมืองธรรมดาปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลนทอประกาย กลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าผสมผสานกับหิมะทำให้ดูงดงามและสงบเงียบ นี่เป็นครั้งแรกที่หวังหลินกำลังเข้าไปในโลกของคนธรรมดาในแผ่นดินเซียนดารา แม้ที่นี่ยังคงห่างจากทะเลโอสถ ถึงจะอยู่ในระแวกเดียวกัน แต่มันไม่ได้ถูกทำลายไปตอนที่ทะเลโอสถพังทลาย ไม่ควรมีคนธรรมดาคนใดตายเนื่องจากการพังทลายของทะเลโอสถ ตามตำนานของทะเลโอสถที่คงอยู่มาช้านาน ไม่ว่าจะเป็นแคว้นมันเขียวหรือแคว้นกระทิงสวรรค์ พวกเขาได้ทำให้พื้นที่รอบทะเลโอสถกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามสำหรับเหล่าคนธรรมดา แต่หากเม็ดยาสวรรค์ระเบิดอยู่ใกล้แคว้นกระทิงสวรรค์มากกว่านี้ เมืองเบื้องหน้าหวังหลินคงหายวับไปในพริบตา พายุหิมะเริ่มรุนแรงยิ่งขึ้น สายลมหวนราวกับวิญญาณปีศาจกำลังร่ำร้องอยู่ในท้องฟ้า ควันที่กำลังพวยพุ่งพลันแตกสลายก่อนจะรวมตัวกัน ผู้คนในเมืองทั้งหมดสวมชุดผ้าฝ้ายและรีบเดินก้มหน้ากลับบ้านของตัวเอง เวลานี้หวังหลินได้เดินเข้าไปในเมือง